โอ้โหลงด้วยอ่ะ
ดีดีดี ไอ้ดีนะแมวมองอยู่ข้างหลังอะ เอนซี่รอดิวอยู่ รอรอทุบราคาอยู่รอทุบราคาอยู่เนี่ยดูดิที่วางสายเลย เอาไหม ดีไหม
ขึ้นหน้าเน็ตไม่ได้เลยรับไม่ได้
ดี ตัดไป
นี่ เดี๋ยวซ้ำเติมกูนี่
ตายไอ้เหี้ยตาย
เราจะเปิดสนามอ่ะแชมป์ แชมป์แชมป์แรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงรองเท้ามันแตก อุ้ยเดียว
อุ้ย โดนป่ะ แต่คุณท็อป นี่เป็นไง อุ้ย
ติดไฟแล้ว
อุ้ยต่อไปต่อไป นี่ไปผมด้วย แต่ไปคุณท็อป คุณท็อป เอ้า คุณท็อปแต่ไปคุณท็อปเออ เออ